ต้นกระจับเขาควายนะครับส่วนฝักกระจับนะครับ รูปร่างแบบนี้นะครับ ฝักที่แก่จะมีรูปคล้ายๆเขาควายนะมาถึงนะครับไซส์ที่เราขายนะครับ ขนาดเท่าๆฝ่ามือแบบนี้นะครับ ต้นนี้ก็ได้แบบนี้เลยนะครับ ความยาว นะครับ ความยาวจากยอด ถึงปลายเนี่ยประมาณ 2 ฟุตนะครับ รากฝอย เขียวๆเป็นภูคล้ายสาหร่ายนะครับ อันนี้คือรากของต้นกระจับนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างนะครับ คือ มันขยายพันธุ์ไวนะครับ เนี่ยเห็นปะ มันแตกต้นใหม่ออกตรงลำต้นนะครับ เป็นต้นกระจับน้อยๆแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ต้นนี้มีฝักนะครับ แถมไม่ให้เห็นปะ นี่รูปคล้ายๆเขาควายเลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รากฝอยฟูๆก้านพองน้ำบีบได้นะเหมือนผักป่อง เดี๋ยวแพ็คส่งให้เลยนะครับ วิธีปลูกนะครับ ถ้าลูกค้าได้รับต้นพันธุ์ไปแล้วนะครับ จับรากนะครับรากตรงนี้นะ จิ้มลงไปให้มันอยู่ ใต้น้ำนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วยอดครับยอดจับหงายขึ้นมาให้มันเสมอน้ำเพื่อที่ใบมันจะได้รับแสงได้นะครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีปลูกต้นกระจับ ง่ายๆนะครับ ส่วนใครสนใจต้นพันธุ์นะครับ ไปปลูกทักมาสอบถามได้นะครับ เรามีต้นพันธุ์กระจับเขาควายพร้อมนะครับ จะส่งได้ทั่วประเทศเลยนะครับ